พรีวิวฟุตบอลประจำค่ำคืนวันอังคารที่ 3 มิถุนายนนะครับเป็นเกมนัดกระชับมิตรครับระหว่างทีมชาติมาเลเซียนะครับจะเปิดสนามกีฬาแห่งชาติบูกิจจาลิลครับในกรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับรับการมาเยือนของทีมชาติหมู่เกาะเคปเวิร์ดครับคู่นี้คิกออฟในเวลา 1 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยครับซึ่งทั้งสองทีมนะครับเพิ่งจะเสมอกันมาด้วยสกอร์1-1นะครับเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับซึ่งเกมนั้นนะครับหมู่เกาะเคปเวิร์ดขึ้นนำก่อนจากการยิงของซิดนีย์โลเปสคราบาวนาทีที่ 9 ครับก่อนที่มาเลเซียจะมาไล่ตามตีเสมอได้ในช่วงท้ายเกมนะครับจากลูกยิงของเปาโลโจซูครับ สถานการณ์และก็สภาพความพร้อมของทัพเสือเหลืองมาเลเซียนะครับภายใต้การคุมทีมของปีเตอร์ครามอฟสกี้นะครับพวกเขารั้งอยู่อันดับที่ 131 ของโลกนะครับผลงาน ช่วงหลังถือว่าเหนียวแน่นแกร่งเอาการเลยทีเดียวนะครับโดยมาเลเซียแพ้เพียงเกมเดียวเท่านั้นจาก 8 เกมหลังสุดนะครับแล้วก็จาก 8 เกมหลังสุดพวกเขาชนะถึง 3 นัดครับ สำหรับผู้เล่นที่น่าจับตามองครับสำหรับทีมชาติมาเลเซียนะครับได้แก่เหล่าผู้เล่นโอนสัญชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นเปาโลโจซูครับกองหน้าที่ยิงประตูได้ในเกมที่แล้วนะครับรวมไปทั้งกราเบียลเปาเมโรนะครับปราการหลังลูกครึ่งวัย 23 ปีที่เพิ่งจะเปิดตัวในเกมที่ผ่านมากันแล้วก็เล่นได้อย่างมั่นใจสำหรับการประสานงานกันในแนวรับของทัพเสือเหลืองมาเลเซียครับ มากันที่สถานการณ์และก็สภาพความพร้อมของทีมชาติหมู่เกาะเคปเวิร์ดผู้มาเยือนนะครับของกุนซือเปโดรเบริโตนะครับตอนนี้พวกเขารั้งอยู่อันดับ 72 ของโลกนะครับผลงานล่าสุดหมู่เกาะเคปเวิร์ดไม่แพ้ใครเลยครับจาก 3 เกมหลังสุดของพวกเขานะครับโดยเป็นการชนะมอริเทียส1-0 ชนะแองโกลา2-1ครับก่อนจะมาเสมอเสือเหลืองมาเลเซีย1-1ในเกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุดครับสำหรับผู้เล่นที่น่าจับตามองนะครับสำหรับหมู่เกาะเคปเวิร์ดนะครับได้แก่ซิดนีย์โลเปสคราบาวครับกองหลังจากสโมสรวิตเลียโคโรนนะครับที่ทำประตูได้ในเกมที่ผ่านมานอกจากนี้ยังมีกัปตันทีมที่มีประสบการณ์สูงตัวเก่าอย่างไรอันเมนเดสอีกหนึ่งรายด้วยครับ คล้ายการทิศทางและก็ความน่าจะเป็นของเกมนะครับแม้ว่าหมู่เกาะเคปเวิร์ดจะมีอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งที่สูงกว่ามาเลเซียนะครับแต่สำหรับผลงานของทัพเสือเหลืองนะครับในที่ผ่านๆมาแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการต่อกรกับทีมแกร่งๆนะครับโดยเฉพาะฟอร์มการเล่นในบ้านของพวกเขาที่ค่อนข้างจะดุดันเลยทีเดียวไม่แพ้ใครมา7เกมติดต่อกันครับดังนั้นนะครับวิเคราะห์ดูแล้วเสือเหลืองมาเลเซียมีภาษีดีกว่าครับในการเก็บชัยชนะต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองณสนามบูกิตจาลิลครับ อีกหนึ่งคู่ครับยังอยู่ที่พรีวิวฟุตบอลประจำค่ำคืนวันอังคารที่ 3 มิถุนายนนะครับเป็นศึกดิวิชั่น 1 ของประเทศสวีเดนครับนัดที่ 11 ของฤดูกาลนะครับเกมระหว่าง ไอเอฟ คาร์ลสตาดจะเปิดบ้าน รับการมาเยือนของโอเรโบซีเรียสกานะครับคู่นี้คิกออฟในเวลา 1:00 นตรงตามเวลาประเทศไทยครับ สำหรับสถานการณ์และก็สภาพความพร้อมของเจ้าบ้าน ไอเอฟ คาร์ลสตาดนะครับปัจจุบันรั้งอันดับ 2 ของตารางคะแนนมี 22 แต้มจากการลงสนาม 10 เกมนะครับชนะ 7 เกมเสมอ 1 แพ้ 2 ครับพวกเขากำลังอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมนะครับชนะติดต่อกันมาถึง 7 เกมยิงไป 23 ประตู และก็เสียไปเพียง 7 ประตูเท่านั้นนะครับผลงานล่าสุดของพวกเขาคือการเอาชนะอาร์แลนดา3-1 ครับในขณะที่สถานการณ์และก็สภาพความพร้อมของโอเรโบซิเรสกาผู้มาเยือนนะครับพวกเขารั้งอันดับ 11 ของตารางคะแนนมีอยู่เพียง 12 แต้มจากการลงสนาม 10 เกมครับ โดย 10 เกมแรกของโอเรโบเซเรนสกานะครับพวกเขาชนะ 4 แพ้ 6 นะครับฟอร์มช่วงหลังไม่ดีนะครับแพ้มา 3 เกมติดต่อกันเสียรวม 11 ประตูยิงได้เพียง 3 ประตูเท่านั้นนะครับผลงานเกมล่าสุดคือการแพ้นอร์ดิกยูไนเต็ด1-3 ครับ สำหรับการคาดการณ์ทิศทางและก็ความน่าจะเป็นสำหรับเกมนี้นะครับเมื่อดูสถิติการพบกันสำหรับทั้ง 2 ทีมนะครับเจอกันมาทั้งหมด 8 ครั้งครับ IF คาสตาชนะ 5 ครั้งนะครับโอเรโบเซเรนสกาชนะ 2 ครั้งเสมอ 1 ครั้งนะครับในขณะที่ผลงานในฤดูกาลที่แล้วนะครับเป็น IF คาสตาชนะได้ทั้งเหย้าและเยือนนะครับด้วยสกอร์1-0 และก็3-0 ตามลำดับครับ จนถึงตอนนี้ครับ IF คาสตัดนะครับมีความมั่นใจสูงเลยทีเดียวนะครับจากฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงในการเล่นในบ้านของตัวเองครับแถมยังมีสถิติการเล่นในบ้านที่แข็งแกร่งนะครับพวกเขาชนะ 5 เกมจาก 6 เกมหลังสุดในบ้านของตัวเองครับขณะที่โอเรโบเซเรนสกานะครับกำลังเผชิญปัญหากับแนวรับที่เสียประตูง่ายดายเหลือเกินเสียประตูจำนวนมากในระยะหลังนะครับดังนั้น มองในทุกมิติแล้วนะครับมองว่า IF คาสตัดเนี่ยมีโอกาสมากกว่าในการเก็บชัยชนะต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองครับ